จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันประสูติวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุโบสถวัดกลางวรวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการโดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระกุศล การจัดพิธีครั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับวัดกลางวรวิหารเพื่อร่วมสำนึกในพระกรุณาธิคุณและเชิดชูเกียรติที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตลอดมา จังหวัดตราดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิริยะฉันทดิรกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีณ ศาลากตัญญูเมตตาธรรมวัดวรดิฐารามตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดการจัดพิธีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่ส่งเสริมให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำความดีน้อมนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตและสืบสานวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้นำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีอีกด้วย